ก็ไม่ต้องถามนะครับทำไมผมไม่มี skin เป็นของตัวเองนะ ไม่ต้องถามเลย จบปะ เราไปเล่น command block กันดีกว่า ภาค 1.0.5 เต็มนะ อันนี้ ใครเข้ามาแล้วทักด้วย จะได้รู้กโล
แต่ก็
ตีนและสัตว์ กวนตีนและกวนตีนกวนตีน
ใครวะ
กวนตีนแล้วมั้ง
อยู่ไหน
มึง stream ของมึงเลยไป
ไม่รู้สเต็ม
เราไปเล่น command block กันดีกว่า ค่ะ
ใคร
ไม่ใช่
เรื่องมึงฆ่าใครมันรักใครวะรักมึงอะ
ไม่ มันเป็นผู้ชายเฮียโบ๊ท
วะ
รักทุกคนนะ กบเสกกับมันบล็อกมันอะไรนะ กูรู้แล้ว
O M M แล้วก็ เรื่องมึงเลย มึงจะสูตรอะไร เสีย
stream ทีไรมันเครื่องกูร้อนตลอด ไอ้ดำบอกมันจะไปช่วยกูทำคลิปด้วยกบ
ไหนอะ
โอ้โห เชื่อมากครับ โคตรเชื่อเลยอะ
ไอ้ควาย
กูมองชื่อมึงกูก็รู้เลยโบ๊ท นอกทางครับ กว่าท่านผู้ชมจะมองไม่เห็น เพื่อ
มึงไงแดง
มา บอกไอ้มึงอย่านี่ เราต้องใช้
ไหนควาย
มึงช่างแม่มึงเถอะ
มึงก็เปิดจับไอ้ควาย มา
เสียง Minecraft นี่มันปิดยังไงวะ
ทุกคนนะคะ ค่ะ
ตอนนี้เพื่อนมาช่วยครับก็เป็นเสียงเลื่อน
สอนแชทให้
เดี๋ยวก็ขึ้นเองแหละ
เฮ้ยมันอยู่ไม่ได้
อยู่ได้ไง
มึง
2
แอด
เราจะปล่อย KILL แล้วก็
แอด
S E ครับ ไอ้สัตว์ทำไงดีวะ ทำไมดีวะแหลกจังเลย ไม่แหลกเลยครับ ความแหลกนี่หายเลยครับ มึงจะเกิดอะไรกั นักหนาอ๋อมันอยากเกิดกันนั่นใช่ไหม ไปฝ่ายนี้นะเว้ยขึ้นมา
ความความ น่าเกลียด
กากมากเลย ปุ่มสุด ภาษาฝรั่งเรียกว่า copper เนาะ